กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวมื้อแลง 5 โมง ล้างก็ มีแต่คนขอกิน ถูกหวยมีแต่คนขอกิน เวลาบ่ถูกบ่มีใครมาช่วยจ่ายเลย
เขากินหยัง
ขอกินขนม ยายนีน้อยว่ะ
เออ
ยายนุ้ยน้อยว่าได้ว่า ได้ตังค์จังนัก เอาเงินเดือนมาส่งก็ขอกินขนมหน่อยแล้วอะ ถูกหวยเป็นแสนอะ
ได้ปันไหมน่ะ
ไม่ได้ปัน ปันยัง เงินเดือนเขาก็ออก อยากได้ก็ซื้อเอากะ หวยนั่นน่ะ อยากได้ก็ซื้อเอา
สาธุ อยู่ที่ประเทศบ้าน มัน อายุ มันไล่ตัวลุงเลยนะ อายุแป๊บเลย สีทองเนี่ย
กินข้าว แกงหน่อส้ม 2 วันละ ยังลำอยู่ น่ะ ซื้อใบกำกอมาวะ ลืมใส่ แล้วมาใส่วันนี้
ไอ้กรอบ
เนี่ย แต่แกงหน่อส้ม วันเอามาลืมอ่ะ ใบกำกอ แกงเต็มถ้วย เต็มถ้วยเลยพี่น้อง เหลือกินเหลือใช้ เห็นไหม อันนี้ก็แกงฮุ อุ่นแต่เช้าไม่ได้กิน ใส่ตู้เย็นไว้ แลงนี่ก็จะเอาให้เป็ดให้หมาแล้ว กินหลายวันหมดแล้ว หลายวันไม่อร่อย เอาหน่อส้มใส่บนนี้เลย สูนกันนะ สูนกันกับหน่อส้ม เฮาคือมักใส่หน่อส้ม แกงโฮะเนี่ย ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ
เนี่ย วันนี้มันหันไปนะสิงแก้ว ไปไหนอะ
มันก็อยู่เฮือนมันนะกา เขาทำงาน ย้อมผ้า ตื่นตั้งแต่ตี 5 หยังขำ ข้าวขำ ข้าวขำ กินหยังก็บ่ได้นะ คำหมดเนาะ นะ กินหยังก็คำนะ เดี๋ยวก็เอาออก เดี๋ยวก็เอาเข้า คำอย่างนั้นแล้วเนาะ ข้าวยังบ่เส้งถ้วย กลางวันก็บ่เส้งถ้วยเนี่ย แลงนี้กินให้เส้งนะ เอ้า มาเออมาอ้าหยัง เมื่อเช้าก็กินหน่อยเดียว แขกมาบ่กินเลย กิน
แม่กินข้าวกับหยัง
ทอดปลาทู
ปลาอะไรนะ
ปลาทู
นะ
แม่กินข้าวกับหยัง แกงหน่อส้ม แกงหน่อส้ม ได้ยินเหรอ ได้ยินเหรอ ลูกสาวมาถาม กินข้าวกับหยัง
เออ มันมากินน้ำบ่อปลาเนี่ยมากอะ
มา
มาใส่ไฟปลา
แม่ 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 แม่กินข้าวกับหยัง ใส่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้อีกได้อยู่ แกงหน่อส้มเนี่ย เสียดายมัน เป็นเงินเป็นทอง 70 บาทพุ้นเด้อ หกหางอ่ะ แปดหางเหรอฮะ
ยัง
งอ สี่ถุงอ่ะ สี่ถุง ถุงละสองหาง แปดหาง 70 บาท เนี่ย มาสับ สับ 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 แกงแคก็ได้นะเนี่ย เนี่ย พรุ่งนี้เอาโฮะลงต่อเลย น่ะ แกงโฮะต่อเลย เสียดายมัน เป็นถ้วย ข้าวเหลือคำหนึ่งกินเสี้ยงละ เหลือหนึ่งคำ เหลือไว้พ่องกินซ้ำกินเซ็งดี เอาข้าวอีกไหมคะ คุณแม่เอาข้าวอีกไหมคะ เอาละ กินจนซ้ำจนเซ็งบ่ดี วันสุดท้ายก็ฮังเลฮังเลกันน่ะ วันสุดท้ายก็ฮังเลฮังเลโฮะ
เอ๊ะ
งานน่ะ มีทางใส่เนาะ ตก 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 เหม็นแท้ เยี่ยวเม็ด มันเผ็ด ลงคอเลยอะ อู้สองคำได้เนี่ย เออ นินทาได้เลยอะ มาหูดี อู้ว่าแกงโฮะ แกงโฮะ วันสุดท้ายได้นี่ว่ามาซุนเปิ้นอะ หมูดีอะ ลงคอจัดจัด <coughs> เผ็ด น้ำแกงไหลลงคอ เอาพี่น้อง พี่น้อง ไป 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 ไป